สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ อัปเดตหน้างาน ตอนนี้ขึ้นจอแล้วนะครับ ขึ้นจอเรียบร้อยแล้ว กำลังขึ้นจอครับพี่น้อง บ้านเก่าวันนี้นะ วันนี้มีประชุมนะทุกแผนก สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาวไปตะเบิงครับสวัสดีครับ
บ่าวแต้ม
ฮะคุณอะไรก็
ต่อตันบ่
<laughs>
บ่าวแต้มเลยบ่ผิด
เยาว่า
เออขอโทษขอโทษเออ
เยาว่าหน้าตาข่อยคือคุณชนะชัยแล้ววันนั้น
แม่น แม่น
คุณชนะชัย
ดีเลย
บ่เพิ่นเอิ้นผมบ่าวแซมมัน
รุดปากว่ารุดรุดปากเป็นบ่าวแต้มเนาะ
จักคลิปแล้วมื้อนี้
คลิปแรกครับ
นี
อีกค่ลิปแรกอีกอีกคลิปมันลืมกดไอ้บันทึกไป
ฮะ
คลิปที่คลิปแรกๆลืมกดบันทึก
เอาเว้าจนแปดนาทีนะ
แม่นนี่แหละ
<laughs> โอ้ยอย่าว่าหลาย
เบิดเบิดเลย
อย่าว่าเว้าอยู่ผู้เดียวแปดนาทีนะ
ว่าอะไรก็ยังที่อะไรนี่แหละ
<laughs> บ่ได้กด <laughs> โอ้
ไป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 
นอนหลายๆอ้ายนอนหลายๆ เป็นห่วงเป็นห่วง เอามาเบิ่งบรรยากาศเอ้ยยาวหลังเวทีครับ สัมภาระอยากลุงลังจังหน่อยครับพี่น้อง สิมีหม้องวางไว้บ่น้อ มันกำลัง ทีมงานเรากำลังตั้งของ เออ เกี่ยวหญ้าให้งัวกันจะเข้า เดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศหลังเวทีเป็นจั่งใด โอ้ ผู้ใด ตีกลอง ตีกลองน้ำ เออ มีหม้องไว้บ่เนาะเอาของมาหลายๆนี่เนาะ สวัสดีน้องเอมี่นะครับ ฮะ เต็นท์ใหญ่เขาไม่ว่างไว้หมด เข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เอาของไปวางไว้ก่อนสิดิ เออ วางไว้ซะเกินวางไว้เกิน ใครแน่มีหมองว่างไว้ เอ้ยมาแล้ว อันนี้ครับ อืมสวัสดีพี่ปามี่ด้วยนะครับ พี่เปาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เปาครับ พี่ปามสวัสดีครับ อืม แม่โดมตากชุดให้แล้ว น่าจะเป็น พัดลมของแม่โดมนะครับ แม่โดมสวัสดีครับ ฝนตกแห้ง โอ้ มันต้องจัดของดีก่อนเราจะทันจัดของออก เราหอยไว้ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าสิมาบ่ซั้นเดะ กันมันดีกว่าแก้ครับ โอเคพี่น้อง พี่ไก่สวัสดีครับ <laughs> โอ้ สวัสดีครับพี่
บ่ได้นั่งน้ำเด้อวันนี้เบิ่งแน่
ฮะ
ใจกูไปลอยอยู่จังไดกูบ่ได้ลำเลียงนางเงียบ
<laughs> เอา ว่าจะนั่งพื้นตัวเนาะ
ไม่โอ้ยเราตีนล่ะลูกมันก็เป็นแนวเปียกนะ
เอา หาตังตัง ตังไง
ก็ต่างตีนก็เปียกเหมือนเดิม
เอาเจ้าก็อย่าลงดินตัวเนาะ
อุ้ยไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งค่ะหมองใดมันสิบ่ลงมานี่พาไปเบิ่ง มาเบิ่ง
เบิ่งหยัง
มาเบิ่งหมองใดมันสิบ่ลง
เจ้า ต้องมีความสามารถเด้พี่
ใจฉันง่อยล่างนาง
แม่น
อ๋อ
นี่ล่ะ
ดูมาดูตรงไหนมันจะไม่ลง
ฮะ
ให้ฉันนั่งแบบใด
มานี่ นี่ไงคันนั่งนี่เลยไง นี่ไงตรงนี้ไง นี่ เย็นออก นี่ นี่ อันนี้มองผู้ใดนี่
เอาแม่โทรมา
คุณสาม สาม
แม่ แต่มันโทรมาอีก
มองคุณมานี่ มองคุณมานี่ พอดีละปั้นเขือบแล้วก็เวียดนามครับช้าปลาให้แล้ว ให้ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่แก้วสวัสดีครับ พี่ปันสวัสดีครับ
เออ
คุณอนิสาสวัสดีครับ โอ้ ปาลำสันเนาะเจ้า
ยิ้มแล้วนอนตัว
พี่แอมสวัสดีครับ
กินยังน้ำกินน้ำแน่
บ้านแม่แก้มมื้อนี้ ครับ <laughs>
อ่ามึงเอ้ย
คำหันตำตีไตตอง
บอกไอ้เอกบอกไป
ต้องต้องบ่ต้องให้ต้องให้นี้ต้องให้เพื่อนนี่ล่ำสู่ฟังล่ำก่อนนี้สู่ฟังเนี่ยคำหันตำตีไตตอง
โอ้ตัว
คำหันตำตีไตตองคำหันตำตีไตตองคำหันตำตีไตตองว่าสามเถื่อสู่ฟังเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก็โอ้มันจะถือบล็อกมันจะถือบล็อก บอกความคิดมันมันบ่เป็นจังซั่นมันยัง
<laughs> พี่น้องครับมื้อนี้ฝากพี่น้องมาเป็นกำลังใจนะครับ ให้หมอลำประสบภัย <laughs> เอาน้ำเนยด้วยครับเด้อ
บ่ถึงขนาดนั้นมั้ง
ฮะ
บ่ถึงขนาดนั้น
เอามันมาถึงครับ มันเกินนั่นไป <laughs> ฝากพี่น้องว่ามวลมาซืนครับมื้อนี้ฮอดตีสี่ครับ หรือสี่นาฬิกาครับพี่น้องครับ โอ้อันนี้นี่ครับพี่น้องเบิ่งปั่นเขือบทางนี้ปั่นเขือบพร้อมสิพร้อมสิสาเลยนี่
มาเด้อฉันภัตตาหาร
จังนั้นก็วิ วิทหาพระตาเออวิทหาพระตาหาร <laughs> วิทหาปากรอันนี้ก็เว้าไปน้ำกันโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้ครับไว้สำหรับนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลินและพี่เชี่ยวครับพี่น้องครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับพี่น้องมามาตั้งของเร็วพี่เบียร์ตั้งของตั้งของไอ้แซ่บตั้งของเร็วๆตั้งของ
แทบช็อก
<laughs>